ครับ แต่ว่า
พี่แจ็คเอิ้นเนี่ย
เราทำให้ได้ ร้านของเราก็สามารถทำได้ครับ
เกินไป
ผมไม่ใช่โฆษณาหรอกครับพี่น้องครับแต่ว่า
เดี๋ยวขาก็หักขึ้นมาพี่ก็แย่อีก
เห็นมาติดตั้งก็เอาให้พี่น้องดู
เอ้ยว่าแล้ว พี่แจ็คก็ได้เนอะ พี่ไอ้มอสเบนเบนหน่อยเนาะ เดินว่าแล้ว
โอ้ยสุดยอดพี่น้องข้าวเดียวได้อยู่เลยครับ
เบิ้งเบิ้งแน่เบิ้งกันแน่
คันว่าเพิ่นมาส่งมือเดียวเพิ่นประกอบเรียบร้อยได้อยู่เลย
จะเซเบิ้งให้แน่ พี่แจ็คพี่แจ็คผมเฮ้ยช่วยครบอยู่ครบอยู่ มันดันลงมันดันลง ครบครบมัด อ่านั่นแหละ
นี่แต่เด็กผมเขาหลด
ผู้ใด
มึงก็ไปก่อน
กำลังติดตั้งบันไดครับ
พี่แจ็คขยับมาหน่อยพี่
ขั้นสุดท้าย
นั่นแหละมา
จะแล้วเสร็จครับ
มาอย่ามาไปนี่โอเค พี่แจ็คพี่แจ็คตอนเนี้ยมันกดอยู่นะพี่ มันตอนเนี้ยมันง้ำง้ำผมไปเยอะอยู่ที่ต้องดันต้องดันตัวเนี้ยมาช่วย
ถ้า พี่น้องสนใจนะครับ ไปดูแบบบ้านได้เลย
ยกยกเสาหน้าขึ้นมาช่วย
แล้วก็สั่งทำได้เลยครับ มีช่าง
ให้ได้อะยกยกเสาหน้าให้ได้นะ
ทีมงานนี่ ทีมงานแบบนี้หลายหลายชุดเลยครับ
เอา